ป๊าบเปิดเสียงดังๆลืมเลยครับเกมนี้มันเสียงเบานี่หว่า โอเคก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันกับ Hide and Seek ใน part ที่ 3 แล้วอยู่กับผมไอโตะโรลีฮาร์ดคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอก จริงๆมันก็ไม่มีอะไรเพิ่มหรอกครับแต่ว่านี่เป็นไงหลังจากรอมา1วันหัวใจเราก็ ครบ5ครับแหมตอนนี้หัวใจเราค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็เต้นได้เต็มประสิทธิภาพ ไป หวังว่าจะไม่โดนอะไรที่มันแบบ5ชีวิตในครั้งเดียวนี่ไม่มีใช่ไหมแบบเดินเข้าไปตุ้มตายตุ้มตายห้องนี้ไม่ตายใช่ไหม โอ้ น่าจะเป็นทางไปชั้นบนนะอย่างนี้ แมงมุมนี่ไว้คุยที่หลังครับโอ้โห อะไรล่ะเนี่ย มีหลุมผึ้งเหรอ เดี๋ยวโดนผึ้งต่อยตายอีกก็เนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆนะ มีหนังสือที่มีแบบเขาเรียกอะไรน้ำเมือกเหรอไอ้น่าจะเป็นน้ำผึ้งอ่ะมันแบบติดอยู่เอาไม่ออกเหรอ มีไอเทมอะไรบ้างไหม อะไรวะน่ะ ช่างมันเถอะไปดีกว่าอย่างนี้ จำได้ว่ามีป้ายอยู่ไม่ใช่เหรอไอเทมเดียวที่เรามี ยะ นั่นไงเล่า หนึ่งชีวิต หนึ่งชีวิตที่เสียไปกับ10 นาทีที่มีค่า โอ้โห อะไรวะ โอเคมีน้องๆคอมเมนต์บอกว่าห้องเก่าเนี่ยมันมีอะไรสักอย่างอยู่ครับให้เราลองไปหาจำได้อยู่ว่า บอกให้ค้น เตียงไหนวะ เอ๊มีบันทึกอยู่เหรอ อ๋อเนี่ยเหรอ บันทึกของข้ารับใช้ที่1เนี่ยนะทาสรับใช้ครับ หมายเลข1ผู้หญิงเนี่ยตายไม่นานจากนั้น มันเป็นความผิดของผู้ชายคนนั้น ถ้าผู้ชายคนนั้นเนี่ยไม่ได้ทำมันแล้วก็เธอก็คงไม่ตาย ฉันเห็นเขา ผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นคนทำแน่นอน แล้วก็มีน้ำหมึกที่มันแบบ มันเลอะขอบกระดาษอยู่ครับแล้วก็ทำให้มันอ่านยากก็คือมันเขาเหรอเขาคือใครอ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้โดโรธีพูดขึ้นมาปกติโดโรธีจะไม่พูดอะไรเลยนะรอบนี้โดโรธีอยู่ๆก็พูดขึ้นมาซะงั้น เอ๊ะ เขาเหรอ เราต้องไปไหนวะเนี่ยมีแต่ห้องอันตรายเฮ้ย แย่คือแบบแย่ห้องไหนก็แย่ไปแล้วแบบ ทุกห้องนี่คือแย่ คือดีมาก เอาไงดี ห้องไหนก็น่ากลัว ห้องนู้นก็ตายห้องนี้ก็แหกเดี๋ยวเขาบอกว่ามีเกิน4เซฟ นี่ไงเลื่อนลงมาได้จริงๆก็รู้นะครับว่ามันมีแต่ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้นก็ได้เพราะว่ายังไม่เห็นมีทางเลือกอะไรเลย เข้าไปแล้วหลบเหรอ หลบ โอ้โห ไม่ได้แอม ถ้ามองผ่านกระจกจะเห็นอะไรไหมเนี่ย มีกุญแจอยู่ใต้หมอนเนอะ เอามาไหม เอาดิ เออ ดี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 ได้กุญแจเว้ย มองกระจกหน่อยไหม มีฝุ่นเกาะ โอเค มีกระป๋องเปล่าเอามาไหม เอาหมดแหละ คงไม่มีอะไรมาฆ่าเราใช่ไหม เอามาหมดอย่างนี้ แล้วมีดมันมาจากไหนวะ ใครโยนมีดมา ถามจริง โอ้เซ็งเลย มีต้นมอสโตอยู่ สิ่งสำคัญซ่อนอยู่ ในที่ปกติเหรอ ใช่ไหม ซ่อนอยู่ในที่ปกติ หมอนเหรอ ก็ค้นไปแล้วนี่ไง กุญแจอะไร ได้กุญแจอะไรมาสักอย่าง ตอนนี้เรามีไอเทม มี กุญแจห้องพืชเหรอ มีขวดเปล่าแล้วก็ เป็นป้ายหินอ่อนหรือไม่ก็เป็นลูกแก้วหินอ่อนสักอย่างครับ ไม่ใช่หินอ่อนดิ ลูกแก้วกับหินอ่อนมันคนละอย่าง ไม่ป้ายก็เป็นลูกแก้วอ่ะ ซึ่งเขียนคำว่าตายเอาไว้ มีดพุ่งมาปัก นั่นไซส์เรารอดแล้ว โอเค save คือแบบ คงยังไม่ตาย อย่าตายเร็วแล้วกัน เดี๋ยวหัวใจยังไม่งอก จะมีเหลืองเอา ใช้ขวดเปล่าได้ไหมเอ่ย ตักไม่ได้ฮะ อ๋อ อันนี้คือรูอะไรเนี่ย โอ้ เด็กๆน่ะบาดเจ็บเพราะว่าต้องไปตามหาน้ำผึ้ง กำลังตามหาน้ำผึ้งอยู่นั่นเอง ทั้งหมดนั้นเป็นความผิดของแมงมุม น้ำผึ้งเกี่ยวอะไรกับแมงมุมฟะ เด็กๆไม่รู้เลยว่ามันแตกต่างกันยังไงระหว่างที่ที่อันตรายหรือว่าที่ที่ปลอดภัย อ้าวแล้วเราอะ โอ้ไม่นะไม่ เอ๋ โอ้ไม่นะไม่ มันคือปริศนาอะไรเนี่ย โอ้ไม่นะไม่ โอ้ไม่นะไม่ โอ้ไม่ไม่ <laughs> อะไรวะ ฮะ หมายความว่าตรงนี้ เอาหินโยนลงไปได้ไหม ไม่ได้แฮะ มันน่าจะทำสักอย่างกับแมงมุมได้จากท่อนี้ป่ะ มันน่าจะเป็นห้องที่เชื่อมกัน หรือไม่ก็ ต้องล่อแมงมุมมาห้องนี้แล้วเราถึงจะเข้าอีกห้องหนึ่งได้ นะครับ แล้วก็ save เป็นรอบที่3นะครับ ทั้งที่ไม่มีอะไรคืบหน้าก็ save ดีจริงๆเลยเกมแบบนี้เนี่ย รู้สึกได้กุญแจมา น่าจะเป็นกุญแจห้องทางซ้ายป่ะ นี่ป่ะ ล็อกนี่ไง กุญแจ ปึ๊บ อ้าวไม่ใช่เหรอ ห้องไหนฟะ ห้องนี้เหรอ มันก็น่าจะห้องเดียวกันป่ะล่ะ เข้าทางนี้กับเข้าทางนู้นนี่ต่างกันไงวะ ต่างกันที่มีอะไรรออยู่ใช่ไหม สิ่งที่รออยู่ มา โอ้โหห้องพืชห้องพืชวิจึ๊บจึ๊บ movement ไว้เดี๋ยวมันมีมีดลอยมาอีกไม่ได้ละ ต้นมอสโตพืชมันจะไม่งับหัวเราใช่ไหม โอ้โหกระจกแตกน่ากลัวเหลือเกิน ปัตตี้ด้วยเลือดกระจกเลือด ห้องนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่ามีหลายสิ่งอยู่เลยฉันจะเปิด ผ้าม่านนะใช่ไหม ถ้าผมจำคำศัพท์ไม่ผิดน่าจะแปลว่าผ้าม่านแหละ โอ้โหเฮ้ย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 งอกงอก น่าจะให้หาน้ำมาลดให้ปะเนี่ย แน่นอนเลยเนี่ยผ้าม่านเปิดกว้างแล้วตอนนี้ ผ้าม่านเปิดออกอย่าไปสำรวจมันเลยนะ ดอกไม้งอกงามงอกเงยประตูล็อก <laughs> ต้องสำรวจจริงเหรอ ตอนนี้ดอกไม้บานแล้วบาน ดอกไม้บานงอกงาม งอกเงย ทำอะไรได้เอ่ย กระจกก็แตกฮะตรงนี้มีรูปะเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว กระจกแตกหลายรอบแล้วไปเลยกว่าโธ่ห้องนี้ก็ยังไม่เจออะไรนะครับ ใช่หรือวะ โอ้ เหมือนกับว่าข้างนอกจะงอกด้วยปะ เหมือนกับต้นไม้ข้างนอกก็จะงอกด้วยตรงนี้น่าจะเปลี่ยนไปด้วยมั้ย เอาไม่เปลี่ยนไปเหรอ อ้าวทำไมอะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอ เซฟอีกรอบดิ แล้วเราเอาน้ำมาทำไมอะให้ลงไปชั้นล่างเหรอให้ไปตักน้ำชั้นล่างเลยเหรอ ก็เกินไปไกลเกินห้องน้ำชั้นหนึ่งอะนะ โอ้ อ๋อห้องนี้ดูเปลี่ยนไปป่ะหรือมันสีอย่างนี้อยู่แล้ว มองผ่านกระจกสิ ส่องแสงเหรอ ของเล่นพังๆมันส่องแสงทำอะไรได้ไหมเอาป้ายติด อ้าว อ๋อกลับด้านเหรอ เอาป้ายมาส่องแล้วมันกลับด้านเป็น316 316เหรอรหัสของอะไรอ่ะ เออจริงก็จริงๆคำว่าตายก็กลับด้านเป็น316ได้เนี่ยโอ้โหคนคิด puzzle นี่มาแล้วแต่ไม่รู้เอารหัสไปใช้ตรงไหนวะ เอ๊ะ เหมือนกับมีอะไรข้างในแล้วรหัสเอาไปใช้ตรงไหนวะรู้ <laughs> รหัสแต่ไม่รู้ว่าไปปลดล็อกอะไรเนี่ยนะ ดีงามมากอ่ะ ไปห้องที่มันมีดอกไม้อีกรอบแล้วกันครับลองดูเผื่อจะเจออะไรหน่อย ไม่เจออะไรเลยจริงๆนะตอนนี้ ประตูล็อก มองผ่านกระจกอันนี้ได้ไหมลองดู ไม่ได้ ส่องแสงไม่มีอะไร บันทึกไดอารี่ของเขาของเธอ พัง ตู้ ไม่มีอะไรแล้วปะ316นี่ใส่รหัสตรงไหนฟะ ต้นมอส หน้าต่างเปิดกระจกแตก เตียง มอสโต คือแย่ ใส่ขวดได้ไหมไอ้พวกดอกไม้เนี่ยใส่ขวดแม่งเลย อ่ะ เอ้า ตายเฉย เอ้า แล้วเป็นไรตายวะน่ะ โอ้โห จะว่าไปแล้วตรงนี้มันเขียนว่า มีบางสิ่งอยู่ข้างในเหมือนกับว่า มันน่าจะใส่อะไรบางอย่างได้ปะอะไรงี้ปะถ้าเราเอา ขวดใส่นี่ขวดใส่ตู้ไม่ใช่ละเอาป้ายใส่ได้ไหม หา อ่านไม่ออกแต่น่าจะใส่316ป่ะเพราะว่าเรามี โอ้ เสียงดอลทีร้องน่ะอ๋อเมื่อกี้ ดูเหมือนว่าจะมี ใครบางคนปลดล็อกประตูสักห้อง มันมีบางสิ่งเหมือนกับ ขวดยาพิษเหรอ Deadly Poison เลยยาที่สำหรับฆ่าคนเลยเหรอ ได้ยาพิษมาแล้วเมื่อกี้เสียงประตูอะไรอ่ะ อย่านะอย่านะ อย่านะจ๊ะ ล็อก ล็อกเหรอ บันทึกของข้ารับใช้อันที่2เมดทุกคนเนี่ยตายและตอนนี้ก็เหลือแค่ A แล้วก็ฉันตอนนี้มีข่าวลือว่า มันเป็นคำสาปของบ้านนี้ฉันกลัวมากเลยที่แบบนี้เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะที่จะมีที่ตัวเขาเองจะกังวล และในตอนนั้น อะไรอ่ะเดี๋ยว อะไรอ่ะ เอา อะไรวะ เกมนี้แม่ง เจ็บปวดอีก3ชีวิตเอง โอ้ โห เกมแม่งโคตรโหดร้ายอ่ะ หาทางไปต่อได้ยังไม่พอครับต้องเจอดอกไม้เดินได้ต้องซ้อมหนีก่อนนะเนี่ย ไขมาปุ๊บมันจะมาอย่างนี้ปั๊บปุ๊บปั๊บเลี้ยวนี่ขึ้นบนปั๊บซ้ายตรงน่าจะได้ครับ อ๋อโห ปั๊บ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 316เลย316ใส่ เสียงเอาโอเอาโอโอเคเอาไปขอแปลใหม่นะครับเมื่อกี้น่าจะแปลผิดไปด้วยแล้วก็บัดซบมาก บันทึกของข้ารับใช้เล่มที่2 maid ทุกคนเนี่ยตายหมดแล้วตอนนี้ maid ทุกคนในบ้านนี้เลยเหลือเพียงแค่ฉันกับเอบอกว่าบ้านนี้เนี่ยมีข่าวลือบางอย่างว่าโดนคำสาปฉันกลัวมากเลยเกี่ยวกับที่นี่แต่มันเป็นไปไม่ได้นะเอก็บ่นพึมพำกับตัวเองด้วยความกังวล ในตอนนี้โอ้โหตอนนี้ รู้สึกเกมมันจะกด2ปุ่มพร้อมกันไม่ได้เว้ยกด2ปุ่มพร้อมกันมันจะยืนนิ่งเป็นเหตุผลที่ผมตาย save ไฟล์บนแล้วกันครับ อือหือเพราะว่าตอนโหลด save นี่ต้องเลื่อนลงไปไกลเหมือนกันตอนนี้มี item ขวดเปล่าแล้วก็ขวดยาพิษ เอ๊ ยาพิษเหรอ ขวดเปล่าและขวดยาพิษ เป็นไปได้ว่าเราสามารถใช้ยาพิษลงไปใส่แมงมุมได้หรือไม่ มายาพิษ มันใช้ไม่ได้จ้า ยาพิษอีกรอบไม่ได้งั้นก็น่าจะใช้ขวดใส่ ไม่มีทางเลือกนอกจาก เอาจริงดิ รู้ไหมมันน่ากลัวมากเลยนะ คุณดอกไม้ลาก่อยนะยาพิษ ตายตาย เพราะว่าพิษของน้ำผึ้งเหรอ พิษของน้ำผึ้งเนี่ยนะ ดอกไม้ตายเพราะว่าพิษของน้ำผึ้งแล้วเราใช้อะไรอ่ะใช้ขวดได้ไหม อ๋อได้น้ำผึ้งมา แคร่งเสียงปลดล็อกประตูจากที่ไหนสักแห่ง จะไม่มีปีศาจดอกไม้โผล่มาใช่ไหม ไป โอ้โหไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีนะ แคร่งเลยนะ save นะ โอ้โหแล้วบ้านแม่งทำซิกแซกให้วิ่งยากด้วยบอกเลย มันน่าจะปลดล็อกข้างนี้ปะ เออใช่แหละผมระแวงเองกลัวแบบจะมีใครโผล่มาจากด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลัง โอ้โห อะไรวะน่า อะไรอ่ะ เดี๋ยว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  เฮ้ น้ำผึ้งเหรอ ไงดีวะ ต้องไปเหรอ ไป เข้า โอ้โห โอ้เอาไงดีอะ น้ำผึ้งเหรอ ใส่ได้ไหม ขอบคุณมากเลยทีนี้ฉันก็จะไปสามารถช่วยลูกๆของฉันได้แล้วเพราะว่าเธอเนี่ยให้ทางที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยผ่านทางใยแมงมุมนั่นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเธอควรที่จะเก็บมันไว้ในใจนะแล้วก็ มันจะปลอดภัยเพียงแค่ตอนที่แมงมุมน่ะไม่ได้เฝ้ามองก็ภาวนาให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะ เอ๊ะ Right side is the way ทางขวาคือทางที่ปลอดภัยทางเดียว สำหรับแมงมุมเหรอหวังว่าเขาจะไม่ได้เห็นแล้วกันนะ เด็กๆแยกไม่ออกระหว่างทางที่อันตรายกับทางที่ถูกต้องถ้าคุณเธออยากจะผ่านใยแมงมุมไปให้ได้แล้วก็เธอต้องไปทางที่ปลอดภัย ทางขวาคือทางที่ปลอดภัยเหรอ ทางขวาคือทางที่ปลอดภัย หมายความว่า โอ้โหมีเสียงปลดล็อกจากที่ไหนสักแห่งหนึ่ง โอ้ยมันกรีดหัวใจมากเลยคือน่ากลัวคือแบบกลัวตายไม่ใช่เลยหรอ คือกรีดหัวใจมากควรจะไปทางนี้เลยไหมไปได้แล้ว เดี๋ยวได้20 วิคืออะไรอะไรคือ20 วิ ฮะ20 วิเหรอทางขวาคือทางที่ปลอดภัย20 วิ20 วิว่ะ20 วิ20 วิ เหลือแค่10 วิแล้วอ่ะกลับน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 ะกลับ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  ไวไป <laughs> กลับไวไปอ่ะแต่ไม่เป็นไร save ไว้ก่อนครับเพื่อความปลอดภัยคืออะไรไม่รู้แหละแต่ไปก่อนละ อะไรอ่ะ โอ้โหแล้วใครจะอ่านวะน่ะ ถามจริงเสียเวลาอ่านปะเดี๋ยวมันไม่ใช่เวลาอ่านตอนนี้ไงตอนนี้มันไม่ใช่ไง เดี๋ยวค่อยอ่านที่หลังนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยต้องหาทางไปให้ได้ก่อนต้องไปไหนเนี่ย ชึบชับชึบชับจับไวปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บลงล่าง อะไรอ่ะ เอ๊ะ ดึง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 อะไรไม่รู้แหละดึงดึงดึง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตายดิอย่างนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เหมือนกับว่าผมไม่ได้อ่านอ่ะแต่น่าจะมีอะไรติดอยู่แล้วให้เราดึงอ่ะซึ่ง ไม่รอดแฮะ ถ้าเราเข้าห้องแมงมุมนี่จะตายเลยปะเนี่ยไม่ตายนะเลี้ยวขวาเอ๊ะ ไหนบอกทางขวาปลอดภัยวะ โอ้โห เกมนี้แม่งสุดจะทนแล้วเนี่ย เหลืออยู่2ชีวิตปะทางขวาปลอดภัยแมวอะไรวะไม่เห็นปลอดภัยเลย เอาไงดีอะบันทึกค่ารับใช้ บันทึกค่ารับใช้ที่3หลังจากที่มองเห็นอะไรไม่รู้ที่บ้านครับมีนายสาวน้อยก็ช็อกไปเลยแล้วก็อ่านไม่ทันครับไปเหอะไปเหอะไปรีบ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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอ้ไม่ทันอ่ะอ่านไม่ทันจริงอ่ะทำไงดีวะ เดี๋ยวเราควรจะกลับไปหาไอ้ผึ้งนี่สิมันว่าไงกับเราเอ้า เดี๋ยว ผึ้งตายเหรอโอ้ไอ้คนบอกทางขวาที่ปลอดภัยนี่ตายแล้ว อะไรฟะ แล้วเราต้องทำไงเนี่ยหรือว่าเราต้องเข้าไปดึงอันนั้นแล้วก็วิ่งออกมาไอ้ที่มันแบบเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถเนี่ยทันปะวะลองดู วิ่งไป ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บวิ่งฟึบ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  ปึ๊บปั๊บดึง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  ฟึบเหมือนว่ามีต้นพืชอะไรสักอย่างอยู่ครับไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดึงออกได้แล้วดึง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 แล้วไปแล้วเอ้ย อ๋อสั่นอะไรวะ อ๋อ เสียงเหมือนกับว่าบางอย่างพังลงมาตกลงมาจากที่ไหนสักแห่ง เอ๊ะก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับแต่ น่าจะเข้าห้องนี้ได้ เอ้า เข้าไม่ได้เหรอ ฮะ อะไรฟะ คุณผึ้งฉันควรจะทำอย่างไร อ๋อ เหมือนกับเสียงเหมือนกับอะไรตกลงมาเหรอ ใช่ เหมือนกับบางอย่างพังบางอย่างตกเหรอเมื่อกี้คำศัพท์เมื่อกี้ผม จำได้แล้วหรือว่าควรจะเข้าห้องแมงมุมเลยแล้วเลี้ยวขวา อีกชีวิตหนึ่งเหรอ แต่มันก็ไม่มีที่อื่นที่ไปได้แล้วเพราะห้องนี้ก็ล็อกแล้วอ่ะ มา เลี้ยวขวาปึ๊บ ไม่มีนะ แมงมุมไม่เห็นจริงด้วยว่ะ เย็ดผ่าน สุดยอดต้องเลี้ยวขวาอย่างเดียวไหมเนี่ยห้องนี้ไม่กล้าเข้าเลย อ๋อ มีกุญแจเล็กๆส่องแสงอยู่ข้างใต้ดอกกุหลาบเหรอ เอามา เดี๋ยวทางนี้ไปไหนเนี่ย ประตูล็อก ประตูล็อกโอ้ fuck เลี้ยวขวานะเอ้ยชึบขวาไว้ก่อนแหละไม่รู้แหละคุณผึ้งบอกมาต้องช่วยต้องเชื่อดิไม่ต้องช่วย เดี๋ยวนะ save เหรอ ชึบรอดจะว่าไปผึ้งแม่งเป็นคนบอกแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้วะไม่เชื่อผึ้งด้วยเนี่ย ไข อ๋อ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีเจ้าหญิงอยู่อาศัยอยู่ในอาณาจักรที่แฟนตาซีมากและเต็มไปด้วยความสุข เจ้าหญิงนั้นสงสัยมากเลยว่าโลกภายนอกนั้นเป็นยังไงแต่ว่ามีคำสั่งว่าถ้าออกไปข้างนอกแล้วก็ความทรงจำทั้งหมดที่อยู่ในอาณาจักรนี้เนี่ยจะต้องถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ในวันเกิดวันที่12ของเธอเนี่ยเจ้าหญิงก็ปรารถนาที่จะออกไปสู่โลกภายนอก พระราชาก็ครุ่นคิดถึงสิ่งนั้นเพราะว่าเขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อสิ่งที่เจ้าหญิงสุดที่รักของเขาบอกได้ โดยที่ไม่มีทางเลือก พระราชาก็ต้องเติมเต็มความปรารถนาของเจ้าหญิง แต่ก็ตกลงกันว่าเธอต้องกลับมาที่อาณาจักรก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน เจ้าหญิงก็ใช้เวลาข้างนอกน่ะเล่นสนุกอยู่ข้างนอกอาณาจักรนั้น โดยที่ไม่รู้เลยว่าเวลานั้นผ่านล่วงเลยไปมากแค่ไหนแล้ว และในท้ายที่สุดแล้ว องค์หญิงก็ได้ลืมสัญญาที่เขาให้ไว้กับพระราชา และตอนนี้ก็ไม่มีเวลาให้เขากลับไปแล้ว และเพราะเหตุนั้นเองทำให้เจ้าหญิงเนี่ยสูญเสียความทรงจำของเธอไป แล้วก็ ไม่สามารถกลับไปที่เดิมได้อีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับว่ามีปริศนาสักอย่างอยู่ในท่าหน้าสุดท้าย เอามาด้วยไหม นี่ตริ้งสปริงเหรอ แครกเสียงปลดล็อกประตูมาอีกแล้ว เกมแบบนี้นี่ กล่องดนตรี ใช้เล่นเพลงได้ ไม่ใช่ตรงนี้ด้วย เล่นตรงไหนฟะ แล้วห้องไหนมันปลดล็อกอีกฟะ อย่างเซ็ง ปั๊บ โอเค เซฟอีกรอบ ปึ๊บ ห้องไหนปลดล็อกเหรอ แล้วมีกล่องดนตรีมานี่คืออะไรวะ เอ๊ะ ห้องนี้เหรอ เข้าไม่ได้ ห้องนี้เหรอ ไม่นะ เข้าห้องแมงมุมนี่ไม่อยากเสี่ยงเข้าไปเลยอะ แต่กล่องดนตรีได้มานี่หมายความว่าไงวะ เดี๋ยวลองกลับไปทางเก่าก่อนนะ ชึบ ทางเก่าแล้วก็มันก็ไม่มีที่ให้ใช้กล่องดนตรีสักหน่อยปะ ไม่มีแหละ หรือว่าห้องของเล่น โอ้โห ห้องนั้นไม่อยากเข้าไปแล้วนะ ห้องที่มันมีดอกไม้โผล่มา มีไหมเนี่ย เล่นกล่องดนตรีหน่อย ไม่ได้ก็ไปละ bye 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 ไม่คิดจะเข้าไปอีกแล้ว หมายความว่าต้องเข้าห้องแมงมุมเหรอ หรือว่า ห้องไหนกันแน่ น่าจะเป็นห้องนี้แล้วล่ะ ไป เลี้ยวขวา ฟึบ ยังฝังใจอยู่ ฝังใจว่าต้องเลี้ยวขวา ทั้งที่มันไม่มีอะไรเนี่ยนะ ดอกกุหลาบบาน สะพัง ดอกกุหลาบสีแดง โอ้ เข้าได้ฮะ กล่องดนตรีเหรอ ใช้ได้ไหม สำรวจก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งใช้ มีผู้หญิงนอนตายอยู่ องค์หญิงเหรอ เจ้าหญิงนั่นใช่ไหม ใช้กล่องดนตรี โอ้ หายไปแล้ว A Diaries บันไดอารี่ของ A เหรอ ไม่มีใครรู้เลยว่า ไม่มีใครเข้าใจถึงความกลัวของฉัน มีเพียงแค่คนเดียวก็คือโดโรธีที่พยายามที่จะเข้าใจฉัน ฉันได้ยินเสียงนั้นจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งตลอดเวลาเลยทุกวันทุกวัน เขาบอกให้ฉันถึงคำศัพท์บางอย่าง ว่า xx for สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม ของสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม โอ้ ฉันรู้แล้ว นั่นมัน แครก เสียงปลดล็อกประตูจากที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ขวาปะ ไป เออ มาแล้วเหรอ โอ้โห นี่ก็มาบ่อยเกิน จุด save อยู่ไหน เสียวสันหลังชิบเป่ง ข้างบนข้างล่างดี ไป บนล็อก ดีมันไม่ตามมา โอ้โห แล้วพี่แมงมุมไม่ใช่ปีนมาชั้นบนนะเฟ้ย จุด save อยู่นี่ไงจุด save เจอแล้ว แตะอย่างแรกเลยนาฬิกาอย่าไปแตะอย่างอื่น โอเค ขึ้นมาถึงชั้น4ของเกมนี้ได้นี่สุดยอดครับ ค้อนกรรไกรกระดาษเท่ากับกรรไกร เดี๋ยว ค้อนกระดาษกรรไกรเท่ากับกรรไกร หมายความว่าไงวะ ช่วยเธอหาบางสิ่ง เนี่ยเหรอ คนนี้อีกแล้วเหรอ รูปปั้นผู้หญิงที่ใครไม่รู้เหรอ เหมือนกับใครไม่รู้ เทียนที่ไม่ได้จุด โอ้ อะไรวะเนี่ย เลือด โอ้ มีแต่ห้องน่ากลัว เอาไงดีฟะ แล้วบัญชี Google ขึ้นมาอะไรเนี่ย เมาส์ชี้อะไรแล้วมันชอบขึ้นมามั่วเลย ไดอารี่ มันคือไดอารี่ของ XX อ่านไหมไดอารี่ครับ อ่านก็ได้มา วันที่ 8 มกราคมเนี่ย โดโรธีมีเพื่อนใหม่ โดโรธีเหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องพูดถึงเราอ่ะ เธอดูมีความสุขมากเลยที่ได้ออกไปเล่นกับเพื่อนใหม่ วันที่ 12 มกราคม วันเกิดของเจ้าหญิงใช่ไหม วันนี้โดโรธีก็ได้ของขวัญจากเพื่อนของเธอคือตุ๊กตากระต่ายที่น่ากอด เป็นตุ๊กตาที่โดโรธีโปรดปรานมาก วันที่ 15 มกราคม ผู้หญิง2คนที่เป็นข้ารับใช้ในสวนเนี่ยตายในสวน เพราะว่าถูกเถาวัลย์รัดที่คอ โดโรธีตัวสั่นมากเลย มากกว่าที่ฉันคิดซะอีก ฉันเป็นห่วงเธอมากเลย มันทำให้ฉันเป็นห่วงดิ วันที่ 16 มกราคม โดโรธีดูแปลกไป เธอดูเหมือนกับว่าสนใจอะไรบางอย่างที่อยู่ในความมืด แล้วก็บ่นพึมพำอะไรบางอย่างที่ฉันไม่เข้าใจ ฉันจึงไปถามเธอว่าเธอเป็นอะไรกันแน่ วันที่ 17 มกราคม ข้ารับใช้ในบ้านก็ตายด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ โดยที่ไม่มีเหตุผลเลย และฉันก็คิดว่าโดโรธีเนี่ยต้องช็อกมากแน่ๆ แล้วก็ใครไม่รู้พาตัวเธอไป อ่านไม่ออกอ่ะ มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย ดูดิ ทับแล้วก็ NL พาเธอไปที่โรงพยาบาล หลายครั้งแต่ว่าไม่มีอะไรผิดปกติกับโดโรธีเลย วันที่ 21 มกราคม โดโรธี ลูกสาวสุดที่รักของฉัน In the back มีเลือดอยู่เหรอ อะ ฉันเจ็บหัวจังเลยอ่ะ เอา นึกถึงใครบางคนเหรอ อะ นั่นใครกันแน่นะ เหมือนกับว่าเป็นไดอารี่ของใครสักคนที่เขียนถึงเราด้วย น่าจะเป็นของคุณแม่เราป่ะ เพราะว่า แลดูน่าจะใช่อ่ะ กระจกแตกเล็กน้อย มีบางสิ่งเขียนอยู่ ลองค้น มันเขียนว่า มันง่ายกว่าที่เธอจะคิดว่าคิดตามปกติ เอ๊ะ มีบางสิ่งอยู่อะอะไรเนี่ย ค้น mathematics อะไรการ์ดอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ครับ ไม่เข้าใจว่าคือการ์ดอะไร บวกลบคูณหาร เซ็งเลย อะไรก็ไม่รู้ เกมนี้ ออก ไม่มีอะไรฮะ ไปได้ไหม ล็อกว่าแล้วเชียว ทางขวา โอ้ รูปภาพ แตกหัก มีเตียงเปื้อนเลือดด้วย อะไรเอ่ย มีชุด มีเหมือนกับชุดของคุณพ่อ อ้าว เมื่อกี้ห้องคุณแม่อันนี้น่าจะเป็นห้องคุณพ่อแล้วล่ะ ห้องทำงานปะ มีพวกโต๊ะทำงานอย่างนี้ด้วย ใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะอะไร ใต้โต๊ะหรือใต้เตียง ใต้เตียงเหรอ ใต้เตียง จัดไป ได้ยินเสียงบางอย่างจากข้างใต้เหรอ ลองดูดิ อะ น้ำเสียบตาอีกแล้ว เล่นมุกนี้อีกแล้วเหรอ เกมนี้แม่ง ทำอะไรก็ผิด อ๋อ แต่วันนี้ใช้ชีวิตไม่หมดนะเนี่ย หัวใจยังเหลืออยู่เลย แต่ไม่เป็นไรครับ part นี้ก็พอสมควรแล้วไว้มาต่อกันกับ Hide and Seek หรือว่าซ่อนหาอาถรรพ์ได้ใหม่ในคราวหน้าครับ ตอนนี้ถึงชั้นที่ 4 แล้ว ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้จะยาวแค่ไหนนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าตัวละครของเราเริ่มมีเนื้อเรื่องเริ่มปรากฏออกมาแล้วว่า โดโรธีเนี่ยเป็นเด็กที่แปลกๆ แล้วก็มีการเอ่ยถึงเจ้าหญิง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นโดโรธีหรือเปล่านะครับ เพราะตอนเริ่มเกมเรามาเราออกมาจากตู้เสื้อผ้าใช่ไหม อาจจะหมายความว่าเราเป็นเจ้าหญิงก็ได้ ลองไปดู part แรกครับ โดโรธีออกมาจากตู้เสื้อผ้าจริงๆนะ ใช่ ตอนนั้นผมไม่ได้สนใจไง ผมก็แค่คิดว่ามันออกมาเฉยๆ อะไรอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วอาจจะมีเบื้องหลังก็ได้ครับ ไว้มาต่อกันใหม่คราวหน้าดีกว่า บ๊ายบาย